เราทุกคนก็ล้วนเจอเรื่องกดดันด้วยกันทั้งนั้นแหละเนาะ ส่วนคนที่เข้ามากดดันเราไม่แน่นะเขาอาจจะเจอคนอื่นกดดันเขามามากกว่าที่เขากำลังกดดันเราอยู่ก็ได้ แต่บางคนก็ถามว่าก็เขาโดนคนอื่นกดดันมาแล้วเขามาลงความกดดันที่โดนคนอื่นกดดันมากดดันที่เราต่อเนี่ย มันเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่จริงๆมันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละ ไม่งั้นเราไม่เกิดมาเจอเขาหรอก มันต้องมีเส้นทางบางอย่างที่เราสร้างร่วมกันไว้มันต้องมีบางอย่างที่เราสร้างเหตุร่วมกันมา แต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเขาโดนกดดันมาแล้วเขามากดดันเราต่อ แล้วเรามากดดันตัวเอง ไม่หาทางออกที่ถูกที่ควรที่ดีที่เหมาะที่สม บางทีก็กดดันเขากลับไป แรงกดแรงดันมันพาไปถึงจุดระเบิดได้นะ มันพาไปถึงจุดที่สุดของความระเบิดได้ แล้วทีเนี้ยเส้นทางกรรมที่ร่วมสร้างกันมาเนี่ย มันจะไม่จบแค่นี้ มันจะต่อยอดไปอีกไม่รู้จักจบจักสิ้น ฉะนั้นเมื่อชาตินี้เราได้อัตภาพเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยก็ถือว่าดีนะเราก็ใช้สติปัญญา ในการอยู่กับแรงกดดัน ยังไงจึงจะปลอดภัยไม่ให้มันระเบิด ถ้าทนแรงกดดันไม่ไหว การเปลี่ยนสถานะเพื่อที่จะอยู่ในตำแหน่งใหม่ให้แรงกดดันมันน้อยลง มันก็อาจจะได้ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะก็ลองหาวิธีดูว่าทำยังไง จะบรรเทาแรงกดดันกันได้ แต่ไม่ควรที่จะ กดดันคืนกลับไป สุดท้ายมันจะพาไปถึงจุดระเบิดได้จริงๆรับผิดชอบกรรมร่วมกันเพื่อเส้นทางกรรมนั้นมันจะได้สั้นลงสั้นลง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ